สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องรถนะครับผมก็ตอนนี้ก็เข้าสู่การวนการ service ใหญ่นะครับผมหกหมื่นโลนะครับ ก็รอนะครับผมเราต้องใช้คำว่ารอนะครับเพราะว่ามันเป็นเคสค่อนข้างจะหนักเลยเฮียนัทบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับเฮียนัทว่าอย่างนี้ ก็จะรอให้เฮียนัทเช็คเสร็จแล้วค่อยบอกนะครับผมว่าเป็นอะไรอาการยังไงสำหรับการ service ครั้งนี้ผมก็ไว้ใจร้านไพศาลยานยนต์นะครับผมให้ทำการเช็ครถ service รถให้นะครับผม อืม มาเยอะเขาพี่น้องอืมเขาเหนียวอยู่เหรออืมอืมไม่มีใครรู้ใจเราเท่าแม่เราหรอกบอกนะพูดได้ว่าว่าข่อยขับเร็วงงเล่าเลยพูดได้ไงวะบอกแล้วว่าเรารู้ตัวเราบ่ได้เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาพูดคุยเรื่องนี้ให้ให้ฟังซื่อว่าผมเอารถไปเฮ็ดอยู่ไสอยู่ไสหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิปรถแหน่คลิปรถจะเบิดแล้ว <laughs> เหลือจักคลิปบุคลิปสุดท้ายมั้งสุดท้ายที่ผมตัดอืมหมูนี่คือแซ่บเนาะอันก็ไม่อร่อยมั้งก็แซ่บหน่าง่ายจะหามเหมือนเกวะแซ่บอยู่อืมหามึงเลยมึงเนี่ยไม่บักไงมันเบิดมันขึ้นแฮงขึ้นหน้าบ่ได้เนาะขึ้นตาแม่งเลยว่ะอยู่โอเคครับผม ไปแล้วเจอกันหมดเรื่องแล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปบอกว่า service อิหยังไงระยะหกหมื่นโล อาร์ สาม ตัวเก่าบายบาย